ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุน้ำค่ะ ธาตุน้ำก็มีราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้เป็นแบบ Timeless นะคะ ก็คือดูช่วงระยะเวลาไหนก็จะเป็นคำทำนายในช่วงระยะเวลานั้นๆนะคะ กวางไม่ได้จำกัดระยะเวลานะคะเอ่อในคลิปนี้ค่ะ จะเฉพาะเจาะจงไปในความสัมพันธ์ที่กำลังคุยคุยกันอยู่ ดูใจกันอยู่เนาะนะเอ่อยังไม่ได้มีสถานะอะไรนะคะ อาจจะเพิ่งเริ่มคุยกันก็ได้นะคะ หรือว่าคุยกันมานานแล้วก็ได้นะคะ ดวงก็จะเป็นดวงโดยรวมค่ะ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ส่วนท่านใดที่อยากจะเช็คดวงกับกวางก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี มาก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดแล้วก็พิมพ์คำว่า Kwang Tarot นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขากันก่อนค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะอืมถ้าสถานการณ์ที่กวางพูดไปนะคะ ตรงกับคุณอย่างน้อยหนึ่งเหตุการณ์สองเหตุการณ์นะคะ คุณก็สามารถดูคลิปนี้ได้จนจบทั้งคลิปเลยนะคะ แต่ถ้าไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ ก็ไปดูหัวข้ออื่นก็ได้นะคะอ่ะมาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่หกไม้นะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะทางก็ได้นะคะ ก็คืออยู่ไกลกันแหละ เออพออยู่ไกลกันเนี่ย ก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยไม่ชัดเจนนะคะ ดูท่าทีกันไป ดูท่าทีกันมานะคะ หรืออาจจะเป็นแบบนี้ค่ะ ตอนแรกก็อาจจะอยู่ในพื้นที่เดียวกันใกล้กันเนาะนะ แล้วอาจจะมีเหตุจำเป็นที่ใครสักคนเนี่ยต้องย้ายถิ่นฐานไปอยู่ไกลออกไปนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยกลายเป็นในรูปแบบที่ต้องมานั่งคุยกันอีก ทำความรู้จักกันใหม่นะคะ ก็ยังไม่ได้เป็นแฟนกันสักทีแบบนี้เนาะ อ่ะ มาดูกันต่อค่ะ มีไพ่ เก้าดาบนะคะ อืม นะ ค่อนข้างเครียดนะคะ เออ เครียดอย่างนี้นะคะ วางคิดว่าตัวคุณเนี่ยน่าจะมีความรู้สึกให้กับเขาค่อนข้างเยอะแล้วทีเดียวนะ ต่อมาค่ะ มีไพ่ Strength ค่ะ อืม ความสัมพันธ์นี้อาจจะคุยอยู่กับคนราศีสิงห์ก็ได้นะคะนะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไปไปมามาค่ะ มันก็เลยทำให้คุณคิดเยอะคิดมากนะคะ อืม เจ็บปวดกับความสัมพันธ์ อืม ไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีนะคะ อืม หรือไม่นะคะ ณ ตอนนี้ค่ะ คุณอาจจะกำลังคิดถึงเขาอยู่ก็ได้นะคะ อืม มาดูใบต่อมานะคะ มีไพ่ Magician ค่ะ อืม Magician เนี่ยอาจจะหมายถึง เขาอะค่ะที่มีลักษณะแบบมีเสน่ห์นะคะ พูดจาดีนะคะ เออมีวาทศิลป์เวลาพูดเนี่ยดึงดูดเรามากๆเลยนะคะนะหรือว่าเออเขามีวิธีบางอย่างที่ทำให้เราใจอ่อนอืมนะคะ ต่อมาค่ะเป็นไพ่สองเหรียญนะคะอืม ไพ่สองเหรียญเนี่ยก็ออกแนวแบบไปไปมาๆแหละนะคะ อืม มาใหม่หายค่ะความสัมพันธ์เนี้ยนะอืมบางทีเนี่ยคุยคุยกันอยู่นะแล้วก็หายกันไปนะแล้วก็วนเวียนกลับมานะคะอืมหรืออาจจะอยู่ในรูปแบบที่ว่าเขาคนนี้นะคะยังติดต่อสื่อสารอยู่กับคนเก่าก็ได้นะคะ คนเก่าของเขายังวนเวียนอยู่ในชีวิตของเขาทำให้ เขาเนี่ยยังไม่ตัดสินใจที่จะไปข้างหน้ากับเรา อืมนะคะอ่ะมาดูกันต่อนะ มีไพ่ Temperance ค่ะอืมนะ ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ กวางคิดว่าไม่ใช่แค่คุณคนเดียวที่ปรับตัวนะ เขาก็น่ารักเหมือนกันค่ะ เขาก็เป็นคนที่ปรับตัวเข้าหาคุณเหมือนกันนะคะ อืม นะ พยายามปรับกันไปปรับกันมานะคะ อ่ะ มาดู แต่บางทีอาจจะปรับ ใช้ระยะเวลานานเหมือนกันเนาะ บางคนก็อาจจะเพิ่งคุยค่ะ อ่ะ แต่บางคนก็อาจจะคุยเป็นระยะเวลานานแล้วนะคะ อาจจะหกเดือนขึ้นไปแล้วก็เป็นไปได้นะคะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่ Justice ค่ะ อืม คนที่คุณคุยอยู่ค่ะ อาจจะเป็นชาวราศีตุลค่ะ เมื่อกี้ที่วางบอกไปว่า เขาคนนี้อาจจะมีเรื่องของคนเก่าๆเข้ามาเนอะ เออ บางคนเนี่ย อาจจะยังติดพันอยู่ อาจจะเรื่องของการหย่าร้างเนี่ยยังไม่เสร็จเลยอะไรแบบนี้นะคะ แบบว่า เอ่อ เรื่องของการหย่าร้างมาเป็นปีๆละนะคะ ก็ยังไม่เสร็จเลยนะ ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย ก็อาจจะอยู่ในลักษณะที่ไม่ชัดเจนนะคะ ก็ดูใจกันไปดูใจกันมาแบบนี้นะคะ อืม ก็เป็นไปได้นะ อืม นะ หรือตัว เอ่อ คุณก็ได้นะคะ มีความโลเลกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ เออ โลเลว่าจะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้นะคะ อืม นะ พอเหมือนคุณอยากจะพอ เขาก็วนเวียนกลับมาค่ะ เพราะมันมีไพ่ทั้งสองเหรียญเนาะ สองเหรียญมันก็จะเป็นแบบยื้อๆอะค่ะ เออ ยื้อๆ แล้วก็ Temperance ก็ออกแนวเดียวกันนะ เออ คุณพยายามที่จะไปละนะคะ อืม เรามีเหตุผลเยอะพอมากแล้วนะ ที่จะไปจากความสัมพันธ์นี้นะคะ พอเราเดินออกไปแล้ว ปรากฏเขาเนี่ยวนเวียนกลับมา อืม วนเวียนกลับมา แล้วทำให้ไอ้ ไอ้เหตุผลตรงนั้นที่เราเคยคิดว่าเราจะไปอ่ะ มันหายไปหมดเลยค่ะ เออ มันหายไปหมดเลยแบบนี้ก็ได้นะคะ อืม ลูกกวางนะจะต้องตื่น เอ่อ เวลานี้ตลอดเลยนะคะ เออ เหมือน เหมือนน้องหมามันมีเวลา มีนาฬิกาส่วนตัวนะ เนี่ยตื่นแล้วนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ มีไพ่ เอ่อ ห้าไม้ค่ะ กวางหยิบออกมาสองใบเนอะ อ่ะ ห้าไม้ก่อนนะคะ ห้าไม้ แล้วก็ไพ่ The World ค่ะ อืม นะ เอ่อ บางคนเนี่ยนะคะ อืม อาจจะมีความเห็นไม่ค่อยลงรอยกันก็ได้นะคะ อืม ถึงแม้จะคุยคุยกันอยู่อ่ะ แต่ก็ทะเลาะกันได้อ่ะ <laughs> นึกออกไหม โอ้ แบบบางที คุยกันแบบสองวีคอ่ะ แต่ก็ทะเลาะกันได้อ่ะ อืม แต่ใจเราก็อยากที่จะมีเขาอ่ะ มันก็ย้อนแย้งนะคะ คุณขา ดังนั้นนะคะ ก็อย่าทะเลาะกันเลยนะคะ ก็คุยคุยกันไปก่อนค่ะ ยังไม่ได้เป็นแฟนกัน ยังไม่ได้เป็นอะไรกันเลยนะ เออ ไม่จำเป็นที่จะต้องทะเลาะกัน เพราะการทะเลาะกันมันบั่นทอนความรู้สึกค่ะ อืม นะคะ อ่ะ ไพ่ The World นะคะ คุณอาจจะคุยอยู่กับคนต่างชาติ ต่างถิ่น ต่างแดน ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรมก็ได้นะคะ หรือ หรือว่าความรักอันนี้มันเป็นรักออนไลน์ก็ได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันค่ะ อ่ะ มาดูต่อกันนะคะ เมื่อกี้ อืม ให้น้องหมาไปอยู่กับคุณแม่แล้ว อ่ะ มาดูต่อกันค่ะ ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย จะไปในทิศทางไหนเนาะ อืม นะ จะมีความชัดเจนไหมนะคะ ใครที่ห่างกันไปจะกลับมาคืนดีกันหรือเปล่านะคะ อ่ะ หรือไพ่อยากมีอะไรบอกก็ให้ไพ่บอกขึ้นมานะคะ เป็นไพ่ The Fool ค่ะ อืม นะคะ แล้วก็ตามด้วยเด็กถือไม้ค่ะ อ่า แล้วก็สองไม้ค่ะ อืม แล้วก็ Queen of Swords ค่ะ อืม แล้วก็ The Lover นะคะ หนูไพ่ Queen of Swords อันนี้น่าบึ้งมากเลยนะ อ่ะ ถามว่าทิศทางความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไง กวางก็คิดว่าในช่วงเดือนนี้นะคะ หรือว่าอาจจะเดือนสองเดือนเนาะ มันก็ยังมีความแบบไม่ชัดเจนอยู่เนาะ เอ่อ ยังไปเรื่อยๆอยู่นะคะ ใครสักคนหนึ่งยังไม่พร้อมกับการที่จะมีความสัมพันธ์ระยะยาวค่ะ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ หรืออาจจะเป็นตัวเขาก็ได้นะคะ ที่อยากจะดูใจกันไปอยู่ คุยคุยกันไปอยู่ แต่ว่าการคุยกันครั้งนี้นะคะ มันก็ยังคงมี มีความแบบหวือหวานะ เออ มันไม่ใช่แบบน่าเบื่อนะ มันก็มีความหวือหวานะคะ แต่ว่าก็ต้องลดความแบบ aggressive ความแบบ เอ่อ จะหาเรื่องเขาอะไรอย่างเงี้ย ลดให้มันลงมานะคะนะ แล้วมันก็จะมีความหวานขึ้น ความแซ่บมากขึ้นนะคะ แล้วก็ดึงดูดกันมากขึ้น อ่ะ ดูจากไพ่นี้นะคะ ไพ่ The Lover นะคะ กอดกันกลมเลยนะ อืม เอ่อ กวางคิดว่าในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่ ยังผูกติดกันอยู่เนาะ เออ ยังมีความรู้สึกดีๆให้แก่กันอยู่นะคะ อืม อ่ะ ว่าขอดูหน่อยค่ะ เหมือนห่างไปก็คิดถึง พอ พอมาก็แบบ อืม เอ่อ เข้ามากอด เข้ามาคุยอย่างเงี้ย เหมือนชดเชยความ ชดเชยกับเวลาที่ผ่านมา อารมณ์ประมาณนั้น มันก็ทำให้มีความดึงดูดมากๆเลยนะคะ นะ อืม กวางคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันก็สามารถกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องระวังเรื่องของความใจร้อนด้วยนะ ใจร้อนด่วนพูดนะคะ ขี้วีน ประชดประชัน อืม อันนี้ต้องระวังนะคะ เอ่อ แบบ นะ เขากลับมาปุ๊บวีนปั๊บอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้นะ หรือว่าเขากลับมาปุ๊บดราม่าปั๊บเลย กลับมาทำไม ทั้งๆที่เราก็อยากให้เขากลับมาเนาะ เออ นะ นะ ก็ต้องระวังอารมณ์นิดนึงนะคะ อย่าดราม่าเกินไป เรื่องเล็กๆก็ อืม บางทีปล่อยบ้างก็ปล่อยไปเถอะนะคะ ขอดูหน่อยค่ะ มีอะไรต่อบ้างนะคะ มีไพ่ สี่ไม้ค่ะ อืม ไพ่บอกว่าให้ แล้วก็ Hierophant ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เปิดให้ ให้หมดก่อน สี่ถ้วยค่ะ ไพ่บอกว่าถ้ายังคง อืม รักษาความรู้สึกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ อืม มีความหวาน มีความแซ่บอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีความกลมเกลียวอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ไม่วีนไม่เหวี่ยงเงี้ย มีโอกาสมากๆนะที่ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะมีความมั่นคงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยเป็นความสัมพันธ์ระยะยาว แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่เปิดเผยด้วยนะ เออ เปิดเผยด้วยนะคะ อืม เอ่อ มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ อันนี้ถ้าเรื่องดีเราก็ควรจะรับเอาไว้เนอะ อ่า พอขอดูหน่อยค่ะ ณ ตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณบ้างนะคะ มีไพ่สามถ้วยค่ะ อืม คิดถึงแหละ ถ้าอยู่ห่างกันก็คิดถึง หรือไม่ถ้ายังคุยกันอยู่ เขาก็รู้สึกว่าโอ้ การคุยกับคุณน่ะมันสนุกสนานจังเลยอ่ะ มีความสบายใจอ่ะ เหมือนเพื่อน เหมือนมิตร มีมิตรภาพดีๆนะคะ สามารถปรึกษาอะไรได้ มีอะไรก็พูดคุยได้ อย่างเงี้ยนะคะ นะ รู้สึก enjoy มาก มีความสุขมากนะ ต่อมาค่ะ King of Swords ค่ะ อืม แล้วก็ Empress ค่ะ เออ บางครั้งเนี่ยเขาไม่รู้เดาใจคุณไม่ถูกอะค่ะ ว่าคุณน่ะต้องการอะไรนะ เอ่อ ถ้าเราต้องการอะไร เราอยากให้เขาทำอะไรแบบไหนนะคะ เราอาจจะต้องบอกเขาตรงๆนะคะ อืม ให้เขามานั่งเดา แล้วเราประชดประชันเขาเนี่ย กวางคิดว่ามันก็ไม่ได้เกิดผลดีแล้วค่ะ มันก็ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันแย่ อย่าลืมนะว่าคุณกับเขาเนี่ยอยู่ในสถานะที่ ที่พูดคุยกันยังแบบคุยกันดูใจกันเนาะ ยังไม่ได้มีสถานะอะไร ดังนั้นเนี่ย ความรู้สึกเนี่ย มันก็ยังไม่ได้แบบว่า firm มากนัก มันยังไม่ได้แน่นแฟ้นน่ะ เออ มันยังเป็นความรู้สึกที่บางทีอาจจะฉาบฉวยอยู่ก็ได้นะ อืม ดังนั้นน่ะค่ะ เราต้องพยายามที่จะก่อตัวความรู้สึกนี้ขึ้นมาให้มัน เข้มแข็งมากขึ้นนะคะ ให้มันแบบแน่นมากขึ้น อย่างเงี้ยเนาะ อืม นะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่เด็กถือดาบค่ะ อืม เขามองคุณว่าคุณเป็นคนขี้หงุดหงิดนะ อืม ขี้วีน ขี้หงุดหงิดนะคะ หรืออาจจะแบบระแวงอะ เออ เราระแวงหรือเปล่า เออ นะ ถ้าเกิดเราไม่ระแวงก็ไม่เป็นไรก็ผ่านไปเนาะ ไม่ต้องซีเรียสค่ะ อืม นะ อ่ะ นี่ก็คือสิ่งที่เขาคิดกับเรา แต่ถามว่าความสัมพันธ์นี้เขาอยากจะไปต่อไหม เขาอยากไปต่อนะคะ เขายังรู้สึกว่ามีความสุขอยู่นะ เออ นะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นความสบายใจให้กับเขาแหละนะคะ นะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะ อ่ะ กวางขอดูเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ว่า เขา เอ่อ รู้สึกยังไงนะคะ เก้าไม้ค่ะ อ่า สองถ้วยค่ะ อืม แล้วก็หนึ่งไม้ค่ะ อืม แล้วก็เจ็ดถ้วยค่ะ ความรู้สึกของเขาที่เขาที่มีให้คุณเนี่ย มันเป็นความรู้สึกดีๆ ที่สามารถพัฒนาได้แน่นอนค่ะ มันสามารถแบบ ความรู้สึกชอบเปลี่ยนเป็นรักได้ ถวิลหาคิดถึงนะ ห่วงใย มันสามารถพัฒนาได้ค่ะ เออ นะ เอ่อ แล้วเขาก็ยังเป็นห่วงคุณอยู่นะ เป็นห่วงคิดถึงคุณนะคะ อืม ไม่ว่าคุณจะอยู่ไหนทำอะไรเขาก็ยังคงคิดถึงอยู่นะคะ แล้วก็ ตัวคุณนั้นเนี่ย มีความดึงดูดเขาด้วยนะ เหมือนแม่เหล็กอะ เออ ดึงดูดเขาด้วย มีความแซ่บ มีความแซ่บแบบ เซ็กแอปพีล อะไรแบบนี้ด้วยนะคะ อ่ะ นี่ก็คือเรื่องราวของคุณค่ะ กวางขอไพ่ข้อความนิดนึงนะ ข้อความในใจที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ อืม อ่ะ เขาเอาเราออกจากหัวไม่ได้เลยนะคะ เขายังคิดถึงเราอยู่นะคะ ยัง หมกมุ่น เออ หมกมุ่นอยู่กับเรื่องเรานะคะ เขาไม่ได้อยากเสียคุณไปนะ เขาไม่อยากเสียคุณไปเลยนะคะ อืม อยากให้คุณเนี่ยอยู่ในชีวิตนะ เขาว่าชอบคุณมากๆนะคะ แต่ว่าเขา อืม ไม่มั่นใจในตัวเองหลายๆด้าน ไม่มั่นใจตรงเนี้ย กวางคิดว่าก็อาจจะในเรื่อง skill ต่างๆก็ได้นะคะ ในเรื่องฐานะก็ได้นะ อืม หรืออาจจะ ไม่มั่นใจว่า ความสัมพันธ์นี้จะไปได้ตลอดรอดฝั่งหรือเปล่า นะคะ เขาอาจจะมีความกลัวเหมือนกันนะ ไม่ต่างจากตัวคุณเลย ตัวคุณก็อาจจะมีความกลัวเนอะว่าความสัมพันธ์นี้จะไปได้หรือเปล่า ตัวเขาก็เช่นเดียวกันนะคะ อ่ะ นี่ก็คือเรื่องราวนะคะ ระหว่างคุณกับเขาค่ะ ถ้าใครอยากจะดูดวงส่วนตัวก็จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย